สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกกอก
มีทางคณะเจ้าหน้าที่อยู่ที่บ้านหน้าหน้าบ้านของคุณลุงฮะโตได้บ้านนี้เลยตื่นยุบเลยนะ
อ่า
เออเบิ้งไปเบิ้งซ่องนี่เบิ้งซ่องนี่ก็เลยเห็นแล้วโอ้ยจับได้ก็เปิดอะไรเลยนะโตก็ได้
แต่ละซ่องแต่ละซ่อง แม่
เปิดอาลาดเลยบ่ลุง
อ่าขึ้นรถมาก็เลยจวาดเลย
ท่านอยู่บ่คะ
อ่ามาบันทีเรียบร้อยรถบาทนี้รถโอ้ยมาฮอดกลางทาง โอ้เห็ดเพาะเอาไหนนี่วะ
เจ้าไปเก็บเห็ดถึงเช้า
ลืมเห็ดเพาะ
ฮะ
พอดีเห็ดเพาะออกอยู่ในตลาดนะ ออกเต็มอยู่ในตลาดตัวก็ได้โอ้เห็ดเพาะเห็ดนี่มันต้องไปหาเนี้ยคือร้านไม่ดานี่กล้วยออกเนาะกล้วยซุกมะนาวเลยเห็ดก็เต็มนะครับหลังจากนั้นเห็ดเพาะนี่เขาเสียบดีๆเนาะเสียบแล้วเขาทาเกลือนะ
เฮ้ยเฮ้ยล้ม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 
ทานร้อนย่างคือย่างลูกชิ้นนี่มันต้องย่างถ่านไฟมันแซ่บ ถ้าแม่นย่างถ่านนึงถ่านแก๊สลงบ่อยากคักย่างถ่านไฟร้อนๆหลุดพริกไส้พริกควาพอใหม่ๆมันดมๆหลดซีหอมๆนะ หอมเห็ดเป็นเห็ดเพาะนะอ่าวันนี้สำคัญที่สุด หลังจากมันแห้มๆมันยังเรียบร้อยหนึ่งเขาก็มาป่นซองเขากินตามเจียวหัวโปกขึ้นมาใส่ปลาแดกตอนปลาแดกตูเนี่ยจะสับสับฝาสับฝานิ้วมือนี่นะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนซับๆเนี่ยจังน้อยรถโอ้ย
ดูวินาทีแรก
อันนั้นเขามาหรือยังไง
ดูวินาที
ขอต่อเบิร์ดบอก
นาน
เอาสิแก้อะไรบ้านนี่ทางแก้
ขอต่อเบิดบาทนี้
ไปซื้อแต่แจงหมดแล้ว
โอ้ได้ได้แก้เฉพาะหน้าได้บุ๋ม มันขอแก้เฉพาะหน้าก่อนเนาะ
บ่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 ไปซื้อแต่แสงคือสิไกลแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้เฉพาะหน้าก่อน
แกเฉพาะหน้าก่อนบอกให้นั่นเลย
ฮะ
ค่ะข้อต่อตรงมาแล้ว
เอาสิแก้หน่อยเนาะสรุปเห็ดเพาะหรือกี้ซุกแล้วพี่น้อง
อัน แม่มาต่อยมีเหลือบ่เนาะแม่มาต่อยมีค้างบ่
แก้เฉพาะหน้าได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลาไปถามช่างพงก่อนเด้อ
เออลอง
ค่ะสวัสดีนะคะ
เรื่องเรื่องการย่าไปทำท่อน้ำประปา
โอ้โอ้ยตายตาย
น้ำน้ำปลาเด้อ
เดี๋ยวมื้ออื่นจังซื้อมา
ครับผม
ไม่ยากดอก
อันเปิดน้ำมันใช้ชั่วคราวก่อนสิได้อยู่หรอกเดี๋ยวผมสิพันไว้ดีๆครับผมสิพันไว้
เปิดได้บ่ น้ำมันก็ไม่แห้งก็ได้หรอกเนาะ
น้ำน้ำมันต้องไปหากัน
ไปค่ะ
แค่ชั่วคราวไปก่อน
ชั่วคราวไปก่อนนะคะ
เพราะว่ามันต้องไปซื้อไก่เนาะ
อืมมันต้องไก่
โอ้ย
บ้านเฮาก็มีมื้ออื่นเจ้าก็ซื้อมาแหละ
เออมื้ออื่นข่อยซื้อมาดอกหาบาทนึงมันสิยากหยัง
เอากดต่อแบบนี้เด้อนี่ ถ้ากระท่ากาวข้างนั้นข้างนี้ก็ซุกเขาเลย
อืม
เนี่ยสู้ข้าวเพิ่นเลยพอได้ใส่น้ำก่อนเนาะ
โอ้ลนไฟนะพี่ไทยซบรถอ่ะ
ฮะ
ไฟลนซบเลย
อะไรก็
ย่าย่ามันมีมาตรฐาน
ไฟลนซบเลย
ไฟลน บ่
มันมีมาตรฐานเดียวเขาละวะเอา
โอ้ยแน่นก็แต่ขับโคโต้คุณ
นี่ทำชั่วคราวไปก่อน
เอาชั่วคราวไปเถอะก่อนเด้อ
ชั่วคราวไปก่อนค่ะ
มันเฮ็ดบ่เปลี่ยนอะไร
รุดอันนั้นรุด
อืม
บ่อยู่
ลูกกระจ้างดอกมือยังซื้อมาใส่
โอ้ลืมไปหาอย่างนี้ ไม่มีใส่เนี่ย สวนเนี่ย
สวัสดีนะคะทั้งสี่ท่าน
เปิดน้ำให้เพิ่นเด้อไม่ได้เด้อ
มาแล้วบอก
ค่ะเดี๋ยวเขายังเปิดเธอดอกค่ะ
เจ้าทายแล้วสิบ
สาม
สาม
แล้วของข่อยก็มีคนเบิ่งดอก
แล้วเราเอานี่ใส่แล้วเราไม่ครับปิดไว้เนี่ย
โอ้
มันมีตรงปิดผมเลยแบบนั้น ก็ก็ใส่แล้วเจ้าก็เราไม่ปิดเทิงๆกันแล้วแหละฮะ
เท่าไหร่เนาะ
เออเจ้าใส่แล้วฮะรุด
ไม่ต้องเอาตัวนี้นะ
แม่ แม่ถิ่นไทย
เอาเสื้อโรด
ทากาวก็ได้ยัดใส่กับบรุษก็ได้
ไทยคลิป
เอาแบบนี้ก็ได้ไทยบ้านนอกเฮาเอาไม้ปิดท่าแล้วบัดนี้มื้ออื่นเขายังซื้อฝามันมาปิดเสื้อก็ได้
ถ่ายอยู่
เอาไว้แบบนี้บ่
จ้าต่อเสื้อเลย
ไทยคือ
ถ่ายเอา
หรือเอาเอาตัวนี้เกิบเข้าไป
ค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเขายังซื้อฝาปิด
แปด
มันภาษีเปิดน้ำมาได้นี่นะ
มา ได้เอาไม้ปิดเอา
ตอนจะคลิปหนึ่งวะ
แล้วจังเอาไม้กลมๆปิดเอาก็ได้
อยากคลิป
คอยคอยลงหมดแล้ว
ค่ะเสื้อโรด
นั่นแหละลงต้องเป็นอย่าง เดี๋ยวคลิปเนี่ย คอยไม่อยากดูของเรา
เอาอย่างอัดนอ
พูดถึงไทย
ถ่าย
เราลงลงเปลี่ยน
เราได้บ่
สามหมื่นแปด
โอ้
ลงแปดนาที ที่เป็นนาที
เจ้าหากาวบ่
เออ
บอกกำลังคืนว่าเสี่ยวยังมาปิด
เออของมันเขาได้แล้วเข้า
นั่นเด้การกล้วยนั่นเด้
ทุกอย่างนะใส่แล้ว
นี่ก็ได้แล้ว
ไทยบ้านนอก
แต่ว่าผมสิได้สัก
นั่นเด้ก้านกล้วยนั่นเด้เฮาก็ปิดได้นั่นน่ะ
ฮะ
ก้านกล้วยนั่นน่ะ
มันบ่อยู่
แม่ทิ้งกกอกบ่
อ๋อขอขอมีดเนี่ยขอมีดเนี่ย
แล้วเจ้าลงเลยจะ
นี่เอาถุงยางมาปิดปิดแล้วพอติดจะหาพัน
คน ลงยัง
ลงแล้ว
มุนเลย
ไหนไหน
พอติดเจ้านะมุนเลย
บ่ได้คนเบิ่งดอกของข่อยน่ะ
ช่องช่องนะแม่แม่บุญถินกกอกเลย แต่นี่เห็นบ่
นั่นยังบ่แล้วยังบ่แล้ว
นี่มันแล้วแล้ว
แล้ว
สวัสดีนะคะทั้งสองท่านเด้อพี่น้อง
ยังไม่มีการ
เจ้าไปเปิดสาธารณะ
ไปใส่นอ
เปิดที่ใส่
เปิดสาธารณะแม่
โอ้ออนออนหันกล้องมาให้เฮาเนี่ยมันตากแดดผู้
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยนะคะ
แล้ว
บอ
ไม่มีคอมเมนต์เลยนะคะมิจี้ลีเลยนะคะไปไหนหมดเนาะพี่น้องเอ้ย
เรามาเปิดคนอยู่นิ่งหนึ่งบ่
แล้วของงูจัก
นาน
มันทำได้แล้ว ค่ะ
นี่คือตอน้ำค่ะน้ำมันหักค่ะ
สร้างรายได้บ่ทันได้บ่ทันได้หยัง
เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อขอโทษขอโทษหลาย
เออ
ตากแดดเนาะ
เออเดี๋ยวผมไป
เอา เอฟ ซี ไปตากแดดอยู่
ได้ พี่น้องเอ้ย
เอา
ยังบ่มีกระถึงแล้วข่อยหากระลงนี่ยังบ่ทันได้แล้วอยู่นี่
มีคนมากดไปอีกคนหนึ่ง ไม่มีคนดู
อืม
กับคนอยู่นำกันก็แบบนั้นแหละ
เดี๋ยวคอยเขาไปเมืองเจ้าแล้วคน
เดี๋ยวขึ้นมาเด้อปลาตาตั้งกันนะเขาหาเด้อ
มันไปกดหยังมันบอก โอ้ยเฮ็ด
ต่อน้ำค่ะต่อน้ำ
เฮ็ด
พอดีตัดหญ้าเสร็จ ปิดเครื่องแล้วนะคะแต่มันหลุดมือ
มาแล้วสองคน
โดนน้ำ
เห็นมันแล้วก่อน
แม่บุญถินกกอก
ขอบคุณทั้งยี่สิบไลค์นะคะ
เออ
เดี๋ยวคอยติดตามเจ้า
ติดตามให้ข่อยเด้อวีออส ติดตามให้ข่อยเด้อ
เจ้าอยู่หอ
แม่ดากกอกนะ
เจ้าบ่เฮ็ดให้ข่อยได้หลายข่อยก็เฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อแล้วบ่มาบอกให้ข่อยเหอะ จักสิเอาหยังเฮ็ดแนวใด เฮ็ดไปเฮ็ดมาแฮงปึกกว่าเก่า
ปึกหลายเขาให้เศร้าเฮ็ดได้ <laughs> ข่อยว่าเศร้า
ให้เจ้าเฮ็ดก็ข่อยก็เศร้า ยากหยัง ข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยก็ถามแต่หนูหน้าแหละ
ข่อยก็เฮ็ดนี่เป็นคือเดียวละ
บุญถินยังไง
นอถุงสระอุนอหนู บอยไม้สระอุยอหญิง
สวัสดีค่ะทั้งสี่ท่านเด้อมาเป็นกำลังใจให้แม่ดากกอกหน่อยเด้อคือมิดจีรีแท้นี้มื้อนี้นะ มิดอิ่มซิมอยู่ฮอดบ่ปากบ่ติงฮอดบ่มีคอมเมนต์ ไปใส่กันเบิดไปหาเก็บเห็ดละโงกเบิดละบ่อุ๊ยมาแล้วหกท่าน สวัสดีค่ะสวัสดีเด้อ
เขานอนรับเลย
นอนหลับหมดละบ่เนาะพี่น้อง หรือว่าไปเก็บเห็ดอยู่เทิงหลังเขาหุ่นบ่ เห็ด
เขาไปหาลุง
อ๋อเขาไปหาลุงอ๋อลุงไปบ่
ลุงตอ
อ๋อลุงต่อ
ลุงตอ
ลุงต่อ
อู ไม่เอก
อู
ตู เขาไปหาลุงตู่กันหมด
เขาไปหาลุงตู่กันหมดเนาะพี่น้องโอ้ยแวะมาเยี่ยมเด้อกกอกเนาะเงียบเด้อ <laughs>
เห็นบอกคลิปข่อยทายเมื่อวานนี่หลายคลิปได้แต่หาคน สี่คนแปดคน
ได้หาคนมันก็ดีแล้ว
โอ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้
ไม่ใช่ลุงพลนะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
สร้างว่าแต่ของเขาได้เป็นหมื่นเป็นร้อย ค่อยได้หาสิบก็ยังดี